หลายท่านที่ติดตามช่องของเรานะครับน่าจะจำธิอาโก้ เตเซร่าได้นะครับที่เขาออกมาพูดถึงเรื่องราวของมวยไทยมวยกุนขแมร์อะไรต่างๆนานาจนล่าสุดเนี่ยโดนสหพันธ์มวยไทยโลกปลดทุกแชมป์แล้วก็สั่งแบนห้ามทำมาหากินกันเลยทีเดียวนะครับคือถ้าอยากจะชกเนี่ยคงต้องไปชกกติกาอื่นแล้วแล้วก็ไปอยู่ในองค์กรอื่นเรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องมันก็น่าจะจบจบไปนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเองก็ภูมิใจในกุนขแมร์เหลือเกินนะครับแถมทั้งเห็นเห็นเหมือนกับอะไรมีเหมือนจะได้สัญชาติขแมร์เลยหรือเปล่านะครับเหมือนจะได้สัญชาติกัมพูชาเลยหรือเปล่าแต่ข่าวนี้ครับอย่างที่เราบอกกันครับล่าสุดธิอาโก้ เตเซร่าครับได้ออกมาโพสต์ข้อความในโลกออนไลน์เพื่อขอให้สื่อในบ้านเกิดช่วยเหลือเขานะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้เขาบอกว่าถึงแฟนๆชาวบราซิลครับถ้าใครมีช่องทางติดต่อสถานีโทรทัศน์บราซิลหรือใครมีอำนาจช่วยติดต่อหาผมทีผมต้องการจะชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องที่ผมโดนกล่าวหาว่ามุ่งร้ายต่อมวยไทยผมไม่ต้องการแชมป์เพราะทุกคนคงรู้ว่าใครคือแชมป์ที่แท้จริงแต่เรื่องนี้ผมอยากให้คนในบราซิลรับรู้เจ้าตัวเองก็เหมือนกับนี่นะครับ คืออยากจะอธิบายแล้วครับว่าการที่เขาออกหนังสือมานะครับเป็นเรื่องที่น่าจะเข้าใจผิดหรือเปล่านะครับเพราะว่าในหนังสือที่เราออกแล้วก็ชี้แจงข่าวไปเมื่อก่อนหน้านี้เขาก็บอกชัดเจนเลยนะครับว่าเอ่อเหมือนกับพยายามจะทำให้เกิดความแตกแยกขึ้นนะครับมีการแสดงท่าทางเกี่ยวกับบอกเฮ้ยกุนขแมร์คือเบอร์หนึ่งกุนขแมร์คือต้นตำรับของมวยไทยซึ่งทั้งสองประเทศเองก็มีข้อครหากันอยู่แล้วนะครับคือต่างฝ่ายต่างก็บอกว่าตัวเองคือต้นตำรับไทยก็บอกว่าไทยคือต้นตำรับกุนขแมร์ก็เคลมอีกว่าเขาคือต้นตำรับล่าสุดก็ทำมาหากินในมวยไทยไม่ได้แล้วครับถ้าอยากจะอยู่ดีต่อไปก็คงต้องไปสู้ในกติกากุนขแมร์อย่างเดียวนะครับเพราะว่ากุนขแมร์คือศิลปะที่ลึกล้ำที่สุดของเขานะครับกุนขแมร์คือศิลปะที่เป็นต้นกำเนิดของมวยไทยนะครับซึ่งมวยไทยก็ลอกเลียนกุนขแมร์มาจนเกิดเป็นมวยไทยนี่คือในความคิดของเขานะครับซึ่งถ้าเขามองอย่างนี้ผมผมก็ไม่เห็นว่าต้องมาชี้แจงอะไรนะครับ คิดว่าคงไม่ต้องมาชี้แจงอะไรเพราะว่ามันก็น่าจะชัดเจนแล้วครับจากพฤติกรรมที่เขาทำออกมาทางสื่อโซเชียลต่างๆนะครับไม่ว่าจะหลังจากชกมวยไทยเสร็จปุ๊บเขาชนะเนี่ยเขาจะตะโกนเลยบอกว่ากุนขแมร์กุนขแมร์ทั้งที่อยู่ในรายการมวยไทย ซึ่งสิ่งนี้ผมก็มองว่าก็ชัดเจนนะครับว่าเขาภูมิใจในกุนขแมร์ก็น่าจะต้องไปหากินกับกุนขแมร์นะครับหากินกับรายการนี้เลยหรือว่าอาจจะต้องไปชกกติกาอื่นแต่ว่าสำหรับมวยไทยแล้วเขาโดนแบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าคงไม่มีใครกล้าจัดมวยไทยให้นักชกคนนี้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าองค์กรมวยไทยโลกก็ทำหนังสือออกมาแบนเรียบร้อยแล้วนะครับแบนตลอดชีวิตเลย มาดูครับว่าจะมีเรื่องราวอะไรคืบหน้าไหมผมว่ามันแก้ตัวไม่ขึ้นหรอกครับเรื่องนี้แฟนมวยมีความเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้ครับนี่เป็นอีกหนึ่งคลิปที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับแจ้งแล้วนะครับธิอาโก้ เตเซร่าออกมาโพสต์ขอความช่วยเหลือในโลกออนไลน์อยากให้ฟังเขาบ้างนะครับไม่ใช่แค่ ฟังที่ทางองค์กรมวยไทยโลกชี้แจงอย่างเดียวก็อยากจะอธิบายในมุมของเขาว่าที่เขาทำไปมันก็ เขาน่าจะมองว่าไม่ยุติธรรมนั่นแหละครับเดี๋ยวก็ติดตามการข่าวนี้ต่อไปครับ